สองข้างทาง จากเมืองปากซ่องขึ้นไปเส้นทางสายเมืองเซกอง หรือเลยไปสายอัตตปือก็ได้ จากเมืองปากซ่องออกไปเรื่อยๆเป็นระยะทางยาวได้10กว่ากิโล 20 กิโล20หลักพุ่น
น้องบัวตองขวัญใจไอ้หนุ่มบ้านเฮา ตอนเป็นละอ่อนนั้นเล่าสองเฮาเคยเล่นตัวกัน
สองข้างทางนี่มีแต่ดอก บัวตองเต็มไปอ่อนซ่อน
ปิกไปปิกมา
ดอกบัวตองบ้านเพิ่นคือจังดอกบักใหญ่ได้แต่คืองามแต่
ขี่ควายไปตรงถึงวันเคยเลี้ยงควายเท่าตัวกัน
คือจังใหญ่กว่าบ้านเฮามันเป็นน้ำอากาศบ่อากาศเมืองปากซ่องมันเย็นมันหนาว
ก่อนนั้นมันยังฟังห
เลยเฮ็ดให้ดอกัไม้งามดอกใหญ่อุดมสมบูรณ์
ว แล้วเวลามันก็ผ่านมายืดยาว
ตลอดไปตาม สองข้างทาง
บัวตองก็โตเป็นสาว
บางบอนก็เลิกเข้าไปเป็นสวนเด้
อ้ายบ่าวเป็นหนุ่มเต็มตัว
เหลืองเต็มไปเบิด
เฮาเลยฮักกัน จนคนเปิ้นฮู้กันทั่ว
มาเมืองปากซ่องยามนี้ตอนนี้ปลายฝนต้นหนาวเนาะพฤศจิกาท่านัว่า
อ้ายนั้นบ่หันแก่ต วบัวตองก็จึงหันใจ
เป็นช่วงที่ดอกบัวตองกำลังบานเบ่งบานสะพรั่งฉะนั้น
แหมบ่เม
แทนที่จะมาดื่มกินกาแฟอย่างเดียวก็มาเบิ่งความงามของดอกบัวตองน้ำ
ินมีไอ้หนุ่มลองกอง มาแอวบ้านบัวตอง
แถมยังมีน้ำโตนน้ำตกอีกโอ้หลายคักแนวเบิ่ง
ชวนน้องไปอยู่บ้านใต้ บ่เมินบ่นานบัวตองก็หนีอ้ายไป หลงเชื่อกำวานบ้านใต้ หัวใจอ้ายจึงหม่นหมอง น้องบัวตองสั่งมาบอกคิดหือดีว่าเฮาฮักกันหลายปี มีตุกเฮาสุขตึงสองกึดมากึดไป เป็นดีใครให้ใครห้องคนงามที่ชื่อบัวตองล่องกองไปไหนบ่ฮู้
คันอยากเบิ่งดอกบัวตองงามๆบ่ต้องไปไกลคือบ้านเฮาเด้อฮอดแม่ฮ่องสอน400-500 กิโล ไกลแฮงอันนี้เฮามาเมืองปากซ่องนี่แค่100บ่ถึง200กิโล200หลักเต็มไปมีแต่ดอกบัวตองงามๆลองพิจารณาเบิ่งเทื่ออยากมาเบิ่ง
แหมบ่เมินมีไอ้หนุ่มล่องกอง มาแอวบ้านบัวตองชวนน้องไปอยู่บ้านใต้
แต่ต้องมาให้มันถึงยามเด้ล่ะ
บ่เมินบ่นานบัวตองก็หนีอ้ายไป
แต่เฮามาเที่ยวนี่ก็บ่ห้วย ไกลบ่ได้เด้อดอกบัวตองงามหลายจอ
หลงเชื่อกำวานบ้านใต้หัวใจอ้ายจึงหม่นหมอง
ดลงมาถ่ายรูปแหน่ สัมผัสกับดอกบัวตอง ในที่สุดก็ลงมาถ่ายรูปไว้ไว้เถอะเบิ่ง
น้องบัวตองสั่งมาบอกกึดหือดีว่าเฮาฮักกันหลายปี
เห็นบ่ล่ะมีแต่ดอกจบ
มีตุกเฮาสุขตึงสองกึดมากึดไป เป็นดีใครให้ใครห้องคนงามที่ชื่อบัวตองล่องตองไปไหนบ่ฮู้
น้องบัวคำ น้องสาวของปี้บัวตอง ได้ยินเสียงเพลงอ้ายฮ้อง อีน้องบัวคำหันใจ๋ บ่ฮู้บ่หัน ปี้บัวตองนั้นจากไป อยู่กิ๋นกับหนุ่มบ้านใต้ ปล่อยอ้ายหื้อมามองสี น้องบัวคำ บ่เกยจอกจ๋ำมือใผ ก็เลยนึกเอ็นดูอ้าย หันใจ๋ไอ้หนุ่มแฟนมี ได้ยินเสียงเพลงของน้องบัวคำสาวจี หื้ออ้ายฟังมาเร็วรี น้องนี้จะจ้วยปลอบใจ๋ แหมบ่เมิน อ้ายคงจะหายหม่นหมอง บ่ต้องกึ๊ดเถิงบัวตอง มีน้องบัวคำอยู่ใก้ บ่เมินบ่นาน อ้ายนั้นจะหายหม่นใจ๋ บ่ต้องมากึ๊ดเถิงใผ หัวใจ๋อ้ายน่าจะฮู้ น้องบัวคำ ได้ยินเสียงเพลงอ้ายฮ้อง ว่าแฟนตี้จื้อบัวตอง ล่องกองไปไหนบ่ฮู้ เอ็นดูอ้ายบ่าว ตี้ก๋ายเป๋นจายไร้กู้ บัวคำน้องยังอยู่ ขอเป๋นกู้แตนปี้บัวตอง แหมบ่เมิน อ้ายคงจะหายหม่นหมอง บ่ต้องกึ๊ดเถิงบัวตอง มีน้องบัวคำอยู่ใก้ บ่เมินบ่นาน อ้ายนั้นจะหายหม่นใจ๋ บ่ต้องมากึ๊ดเถิงใผ หัวใจ๋อ้ายน่าจะฮู้
ได้เบิ่งดอกบัวตองงามๆ แล้ว บาดนี้เฮาก็ไปต่อแล้วเนาะ ไปเบิ่งน้ำตกน้ำโตน เมืองลาวเพิ่นมันมีหลายบ่อนเด้ เฮาเคยไปเบิ่งดูแล้ว ตาดเยือง ตาดฟาน ม่วนมื้อนี้เฮาบ่ไปดอก ไปหลายเทื่อละ ไปบุกไปลุยเข้าในป่าเลิกๆ พู้นแยกออกจากถนนใหญ่ไป 10 หลัก 20 หลัก ลุยไปบรรยากาศชนบท ไปสัมผัสความเป็นจริง ไปเบิ่งน้ำตกน้ำโตนต่อ